ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม ของเราอีกเช่นเคยครับทุกคนและสำหรับคลิปในวันนี้ก็เป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นโลกคู่ขนานจากภาค Orion อ่ามีใครกันบ้างในคลิปนี้ตัวสำรองไม่ต้องสนใจนะเออก็เคยออกคลิปไปแล้วแหละนะครับตัวพวกนี้มาโกเอนจิก็น่าจะออกคลิปไปบ่อยแล้วเหมือนกัน <laughs> นะครับแล้วก็โนบอรุอ่ะตัวนี้ไม่รู้จักนะครับแต่ผมจำได้ว่าเล่นกองหลังใช่ไหมผมแดงน่าจะไม่ผิดนะท่านผู้ชมในภาค Orion อยู่ทีมชาตินั่นแหละนะครับเท่าที่ผมดูนะ แล้วก็แหลมแหลมฟูฟูไอตัวเนี้ยไอไฮสกิเรียกฟูฟูใช่ไหมหรือแหลมแหลมอะไรสักอย่างไอตัวเนี้ยที่เป็นผู้รักษาประตูแต่ว่า mod นี้เขา draft มาเป็นตัวที่มีท่ายิงอ่ะเออแล้วก็มีซาคุมะมีนาเอะอิจิโฮชิฮิคารุครับผมแล้วก็ตัวนี้จำจำไม่ได้ว่าเป็นใครนะสองตัวเนี้ยแล้วก็กองหน้าจากสเปนครับ draft มาไม่มีท่ายิงมีแต่ท่าป้องกันกับท่าเลี้ยงบอลนะครับก็คือคาริโอแบ็กซ้ายเป็นฮิอุระนะครับผมผู้รักษาประตูเป็นโกจินนะครับเป็นไงโกจินจากกองหน้าสู่ผู้รักษาประตูเออขนาดนี้ชิคาเงะเอ้ยไม่ใช่ขนาดซากินุมะจากโกยังผันตัวเป็นผู้เล่นเลยนะเออไม่ใช่ผู้รักษาประตูแล้วนะอ่ะมาเดี๋ยวไปดูกันว่าจะสนุกกันแค่ไหนในคลิปนี้สำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นจากภาค Orion ไปคลิปนี้ไปลุยกันก่อนเลยคือ mod ภาค Orion เนี่ยมีหลาย mod มากนะผู้ชมน่าจะมีเกือบเกือบเกือบห้า mod เลยนะเอาเยี่ยมมองไม่เห็นตัวเล็กเกินเอาเลี้ยงออกเหรอถ้าผมจำไม่ผิดนะนะมีเกือบห้า mod เลยนะ mod ภาค Orion อะ
油断するな。
หายพูดปุ๊บเสียปั๊บคืนมานาเอะอีกครั้งหนึ่งนี่นาเอะติดอาวุธร่างอวตาร
混沌の魔女カオスアームド
เอาเป็นฟรานเฉยเลย <laughs> อะไรวะ
カオスメテ
ตัวธรรมดาเป็นนาเอะนะพอติดอาวุธร่างอวตารปุ๊บเปลี่ยนเป็นฟรานเลยแสดงว่า mod ภาคนี้อ่า mod นี้ยังแบบไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะผมว่าโอเคเรียบร้อยแต่ก็พอได้นะครับไม่แย่
あなたたちは絶望するの。
นี่กลับเป็นนาเอะแล้วแต่แต่ mod ภาค Orion ดีที่สุดคือ mod ของ Extreme นะครับผมสอนโหลดไปคลิปแรกเลยค้นหาได้นะสอนวิธีลง mod ภาค Extreme Orion
先制陣。決める。
นี่มันยิงเวลหนึ่งเว้ย
バウンサー。
แต่ว่า mod เนี้ยภาพมันจะค่อนข้างสวยนะผมว่าแต่ว่าแอนิเมชันก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับดูอย่างโกจินจะออกไปทางแบบซัมโปคุมากกว่านะครับเหมือนแค่แบบสีผมอะไรเงี้ย
行かせない。
เนี่ยแต่รูปมันสวยมากมอดเนี้ย รูปมันชัดนะครับ ของ Extreme บางตัวรูปยังไม่ชัดเลยนะเออ จัดไปซาคุมะ เพนกวินจักรพรรดิ ที่หนึ่ง เรียบร้อยโอ้โหขนาดเพนกวินจักรพรรดิที่หนึ่งยังเข้า
手加減したつもりだったが。
แต่ตัวนี้ก็เหมือนอยู่นะ หน้ามันคล้ายๆกันกับเอ่อโทรามารุอะ ในภาค Orion ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะดาร์มาเป็นโทรามารุเหมือนกัน
いけ
นี่
グラディウス。
เหมือนแอนิเมชันเนี่ยจะเปลี่ยนแค่สีผมปะ น่าจะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันก็เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> สองคนเนี้ย เปลี่ยนแค่สีผมเองมั้ง
決まったぞ。
แต่ผมไม่ค่อยได้ดูเจาะลึกสักเท่าไหร่อะภาค Orion อะ เพราะว่าหลังๆมาผมไม่ค่อยดูไง มาถึงคาวเวนจิยิงบ้าง เอ้ย มีแค่สองเลเวลเหรอ ทำไมตอนเลือกท่ามีสามวะ อัคคีสลาตัน วี ทู โอ้โห วี ทู เข้าเฉย มา อิจิโฮชิ ฮิคารุ มีท่าถึงเวลสามเลย โอดินซอส แน่นอน มาแบบนี้ก็ดาร์ฟเป็นฟิดิโอ โหมันเข้าทุกท่าเลยวะเนี่ย <laughs> อย่างโหด โอ้โห แม่งโยนยาวเลย เอ้าเหี้ยได้บอลเฉย นึกว่าจะไม่ได้
バウンサーラビット。
จังหวะหันข้างเนี่ย ด้านข้าง หันข้างเลยวะ <laughs> เนี่ยดูจังหวะด้านข้างมันจะเหมือนซัมโกคุนะ แต่พอดูแบบมุมตรงๆอ่ะ เหมือน โปจินเลยแหละนะครับ มาแหลมๆฟูๆ มีเวลสอง มันจะเป็นไอตัวอยู่โรงเรียนเอเรียวะเนี่ย เปลี่ยนแค่สีผมนะปกติมันเป็นสีขาวใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด ในตัวนั้นอะจำชื่อมันไม่ได้ โอ้โหท่านี้ยังเข้าเหรอ เกิน มา ฮิวระมีท่ายิงไหม
人から心の力。
มีท่าเดียวเวลหนึ่ง ไปยิงเสียงวิวมาเมื่อกี้เหมือนมีคนจะชาร์จ มิกซิแม็ก ท่าของทันดะนี่หรอใช่ไหม เดี๋ยวจะลองให้ครบทุกตัวเลยครับผู้ชม นี่คาริโอ กองหน้าสเปน สู่กองหลังเกม Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม เสียดายไม่มีท่ายิงเนาะท่านผู้ชมถ้ามีแบบ จะดีมากเลยนะเว้ย มันมิกซิแม็กแล้ว
恐怖は
ไปเวลหนึ่งกวนจิ โอกิสลาตันเหมือนเดิมเทียบมีสองท่า
行くよ。
มิกซิแม็กเกียเทนมะ
ミキシバランス
ชู
行くわよ。
โอ้โห
邪魔はさせない。オールデリート。
มาซากุมะ รอบนี้จัดเวลสองไป เพนกวินจักรพรรดิพี่เจ็ด อ๋อ มีใส่หมายเลขแปดมาทำไมอ่ะ เพนกวินจักรพรรดิหมายเลขแปดเฉยเลย ไม่เข้าอ่ะท่านี้ ผมลืมเลือกท่าตัวนี้มาวะ ที่จริงมันมีท่าประสานนะมีโทรามารุกับโกนจิอยู่ในทีมเนี่ย ไม่ได้เลือกท่าประสานมา ความเร็วลมมาร์คของแท้ จัดไปหัดอหังกาโกจิน
ブライハンドはあ。キーパーシュートを防いだ。
ผมเห็นใน YouTube อยู่นะมอด Orion ที่มีโกจินที่แบบใช้ท่าไม่ตาย ไฟเออร์เลมอนเนตอะ แต่แม่งเขาไม่ให้เว้ย
アールシー
เขาไม่แจกมอดเว้ย เสียดาย
任せて。
เฮ้ยเชี่ยท่านี้ยังเข้าเหรอ
真面目にやってますか？
เวลหนึ่งเองนะ
もらった。
ไต้ฝุ่นปะเนี่ย สึนามิบูทเหรอเอาไต้ฝุ่นมหาภัย
台風。
ものすごい威力だ。止める。フライハンド。はあ。キーパー、ここで前半終了。
คาริโออ้าวหมดเวลาอ๋อผมลืมใส่ท่าโกเอนจิเหรอวะเนี่ยยิ้มหายว่าอยู่เปลี่ยนท่าเลยละกันโอเคน่าจะมีแค่โกเอนจินะตัวอื่นก็น่าจะใส่ครบหมดแล้วแหละมาโกเอนจิโอ้โห ไม่ใช้ ปล่อยมันใช้ไป เดี๋ยวรอยิงด้วยโกเอนจิเวลสาม
ワンダートラップ。
นึกว่าใส่ไปแล้วลืมใส่ท่าเฉย
うわ
มามิซิแม็กอีก
ミッシトランスティラノ。
คาริโอ คาริโอ อุ้ยยิงทันว่ะแต่โดนบล็อกอยู่ดีแหละ
ブラック
เท่าทานดำ ใช่ปะ <laughs> จำไม่เคยได้เลย
出た、シュートだ。バーバリアンの盾。おっと止められない。止める。
นะเห็นไหมดูด้านข้างเมื่อกี้มันจะไม่เหมือนโกจินเลยนะแต่พอมาดูด้านหน้าตรงๆเนี่ยเหมือนโกจินมากเนี่ยเห็นไหม
キーパー、シュートを防いだ。
เอ้าไอ้เชี่ยโยนให้เฟอีก
決める。
<laughs> ชิบหาย
カウンターラビット。
強烈なシュートだ。止める。でヘッサブカイア。キーパー、見事に止めた。今だ。裁きの絶対。強烈なディフェンスだ。
วันนี้มีท่ายิงเปล่าไม่มีว่ะมีแค่ท่าป้องกันท่าเดียว
今よ。
มานาเอะก่อนเลย เบลสองจัดไป
すべて消えろ。はっ、フローラルデスペ
โอ้โอ้กระตุกกระตุกเพิ่งลงมอดมาใหม่ ต้องไปท่านผู้ชมผมยังไม่เล่นเลยตั้งแต่ลงมอดนี้มา แต่ผมเคยทำไปแล้วแหละครั้งหนึ่งอ่ะนาเอะอ่ะ นานแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นในคลิปก็เลยเอามาออกคลิปหน่อยแล้วกันเอา
通さないぞ。
อะไรวะเนี่ย
強烈なディフェンスだ。
行くぞ行くぞ。本気で行きますよ。ま、やらせない。エアーバレット。
โอ้โห มิกซิแม็กแล้วแก่งกล้าเหรอโอเค ริโอ เสียบไม่ถึง ไม่ถึงโอ้ประสานจนได้
エクストリームラビット。
ว้าวพลังหมดโกจิน พลังไม่พอ เข้าแน่เลยวะ เฮ้ยไอ้เชี่ยท่านผู้ชมโกจินแข็งแกร่งเกิน โกจิปะ ท่าเวลสามท่าอะไรเอ่ย ยิง Maximum Fire แน่เลย ผมไม่ใช่ พลังหมดเหมือนกันไว้โกฝั่งนี้ ชิบหายแล้ว เดี๋ยว โอ้ไม่ทัน
ザ・台風。
ไปฝุ่นมหาภัย โอ้พลังหมด <laughs> โกจิน เรียบร้อยแบบนี้
ざっとこんなもんだ。
น่าจะใช้ท่าประสานได้อยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกับโกจิเนี่ย นี่ไงได้อยู่ จัดไป พยัคฆ์ คำรน ใช่ป่าววะ <laughs> วายุพยัคฆ์คำรน เรียบร้อยครับ
決まったぞ。
ไปไหนเราเทนม้า ได้ใช้สักทีตัวนี้ มีท่าเดียวนะท่าท่าป้องกัน แรกนึกว่ามีท่าเลี้ยงบอลด้วยไม่มีครับพลังมันเพิ่มช้าจังอะตัวเนี้ย ยังไม่ได้เต็มอะไรเลย เอาหลอนโกอินจิ
行くわよ。
โหแม่งหลบเก่งจัด
マジンペガサスアークアームドだーマッハウィンド。
โอเคพลังกลับมาแล้วโกจิน หัตหังกา ช่วยชีวิตไว้ได้เว้ย โอ้โหตัวนี้ยังไม่เต็มอีก มาอิจิโฮชิเวลสองดูดิ ว้าว ท่าของกองหน้าออเฟวุฒใช่ไหม เฮ้ย ยิงไม่ทันเชี่ย <laughs>
エクセレントブラスト。
ยิงไม่ทันว่ะเสียดาย ถ้าทันเมื่อกี้น่าจะเข้านะ
行くぞ。行くわよ。
มาดูจัดการ
ここだ。
バーバリアンの盾。攻撃を食い止めた。
โอ้โหยังไม่เต็มอีกเหรอ
白くなってきたな。
อะไรวะ
えい、行くぞ。
โอ้โห
イリュージョンボール。
一気に攻め
行くわよ。
行くよ。一番さんロンスタイルに入った。
เอาโอ้โหพลังขึ้นช้ามากตัวนี้จนจะจบเกมแล้ว
恐怖は人から心の力を。
ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ เอาไอสัตว์พลังหมดอีก โอ้โห จบเกม <laughs> จนจบเกมพลังมันไม่เต็มเลยอะท่านผู้ชม ยิงไปสิบห้าครั้งเป็นประตูเก้าประตูครับท่านผู้ชมอ่ะสำหรับ Orion ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอีกก็ฝากติดตามด้วย ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปละ